ทำไมสยามจึงไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ต่อจากคลิปของฝรั่งเศสนะครับ ถ้าชอบช่วยกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ กับงามๆ จากคลิปของพระเจ้าทีบอและคลิปของพระนางสุพยารัตน์จอมโหด ถ้าใครยังไม่ฟังก็ลองฟังดูก่อนนะครับ แต่ถ้าฟังแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนคงจะพอมีพื้นฐานเกี่ยวกับพม่าและอังกฤษพอสมควรละกำลังรบของอังกฤษเนี่ยมีทั้งอาวุธที่ทันสมัยกำลังทหารจากอินเดีย ทั้งนายพลชาวอังกฤษที่เชี่ยวชาญการรบสมัยใหม่ ขนาดกำลังรบของพม่าเนี่ยที่ชนะจีนมาแล้วอังกฤษเนี่ยยังสามารถยึดเมืองหลวงได้ภายใน สิบสี่ วันเลย ดังนั้นนะครับถ้าสยามเนี่ยจะรบด้วยเนี่ยคงจะแพ้อย่างแน่นอน ต้องรบด้วยสมองแทนครับซึ่งเราก็ทำให้ชาวอังกฤษเสียหน้ามาเยอะละ ในครั้งแรกที่อังกฤษเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาหาผลประโยชน์ในเมืองสยามเนี่ยถึงกับงงครับ เมื่อราชทูตอังกฤษกลับมา พร้อมด้วยสนธิสัญญาแปลกๆที่ทำให้อังกฤษเสียเปรียบ เพราะบริษัทอังกฤษเนี่ยต้องเสียภาษีให้กับสยามมากกว่าเสียให้จีนซะอีก เรืออังกฤษเนี่ยถ้าจะเข้ามาที่ท่าเรือของสยามนะครับไม่ว่าจะมีสินค้าหรือไม่มีก็ตามเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียมปากเรือให้กับทางสยาม แถมด้วยต้องซื้อไม้สักที่อยู่ที่ล้านนาจากพ่อค้าคนกลางซึ่งก็คือรัฐบาลสยาม แล้วสยามก็ทำให้อังกฤษต้องเจ็บแสบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่อังกฤษส่งราชทูตเซอร์จอห์นบาวลิงมา ซึ่งเคยมีผลงานสุดยอดคือเล่นงานราชวงศ์ชิงมาแล้ว อังกฤษคิดว่าจะส่งเซอร์จอห์นบาวลิงมาที่สยาม เพื่อให้มาเล่นงานสยามด้วยการทูต แต่ไปไปมาๆก็ผิดแผน อยู่ๆเซอร์จอห์นบาวลิงก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาสยามมานุกูลกิจ ตำแหน่งอัครทูตสยามประจำลอนดอนคนแรกซะงั้น ถือว่าตอนนั้นน่ะงงกันทั้งโลกเลย คือในสมัยนั้นน่ะที่สยามคิดกลยุทธ์นี้ขึ้นมาเนี่ยที่จะเอาทูตอังกฤษผู้มีประสบการณ์ผู้โด่งดัง มาเป็นทูตสยามประจำอังกฤษใครมันจะคิดได้ ด้วยเหตุการณ์นี้จึงทำให้อังกฤษเนี่ยเสียหน้าเป็นอย่างมาก นี่แหละการรบด้วยสมอง และอังกฤษก็มาแผนใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือการเอาเงินมาล่อ ที่นี้ใช้ได้ผลกับราชวงศ์ชิงมาแล้ว โดยการปล่อยกู้ให้สยามสร้างทางรถไฟสมัยรสี่สยามก็ตอบกลับแบบสุภาพว่าไม่เป็นไรครับ เรามีโครงการของเราแล้วเร็วๆนี้ ขอบคุณมากสำหรับข้อเสนอ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือการเจรจาทางด้านการทูต สยามจะแตกต่างจากประเทศรอบๆ ตรงการเรียกราชินีของอังกฤษ อาจจะดูเล็กน้อยแต่เนี่ยคือจิตวิทยาที่ฉลาดมากประเทศในเอเชียเนี่ยเวลาเราส่งพระราชสารจะอ่อนน้อมแทนตัวเองว่าเป็นผู้น้อยเพื่อที่จะหวังว่าอังกฤษเนี่ยพออ่านแล้วจะมีความเมตตาและมาเจรจาด้วย แต่ก็ผิดคาดหลายประเทศเนี่ยกลายเป็นตัวตลกในสายตาของประเทศอังกฤษ ประเทศสยามทุกครั้งเนี่ยที่มีการส่งสารจะเปิดหัวยกให้ราชินีอังกฤษเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และตบท้ายด้วยสหายของเรา ซึ่งแสดงถึงความอ่อนน้อมและเท่าเทียม จึงทำให้สยามเนี่ยดูเป็นประเทศที่มีความเป็นศรีวิไลมากๆ และที่สำคัญเนี่ยสยามมองเกมขาดมองว่าสองมหาอำนาจอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยมีสัญญากันแบบลับๆว่าจะไม่ยุ่งกับอาณานิคมของอีกฝั่งหนึ่งประมาณว่าแบ่งกันกอบโกยประเทศทางเอเชียต้องเลือกสองประเทศนี้ไม่ว่าประเทศใดหรือประเทศหนึ่งโดยขณะที่สองประเทศเนี่ยแทบไม่ต้องออกแรงอะไรเลย แต่สยามเนี่ยล้ำกว่าที่คิดมองเกมขาดว่า ประเทศที่สามารถคานอำนาจของสองประเทศนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจักรวรรดิออสเตรียเยอรมันจักรวรรดิรัสเซียต่างหากสยามจึงเลือกผูกมิตรกับสองประเทศนี้แต่ไม่ใช่ผูกมิตรแบบการทูตคิดว่ามันไม่แน่นแฟ้นพอสยามเนี่ยจึงลงมือเดินทางไปผูกไมตรีเองเลยแบบกษัตริย์กับกษัตริย์กลายเป็นความสนิทสนมราชวงศ์ต่อราชวงศ์เรียกได้ว่าแน่นแฟ้นมากๆและเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้สยามไม่ต้องตกเป็นเมืองอาณานิคมของใครถือได้ว่าเป็นการแก้เกมทางการเมืองที่สุดยอดเอามากๆ